อันนี้นะครับเป็นการ รีวิวนะครับ ระหว่าง น็อตเลสกับน็อตไทเทเนียมนะครับ
อันไหนเลทครับ อันนี้อะไรครับ
เอ่ออันนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ น็อตสแตนเลสนะครับ อันนี้ เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับ อ่าวางคู่กันเลยนะครับแล้วเราจะทำการ ลนไฟนะครับว่า น็อตชนิดไหน ร้อน ไวกว่าและเย็นไวกว่านะครับลองดูกันเลยครับอ่า
ไปครับ
อ่า อ่าลนคู่กันเลยครับ
ตรงกลางดิ นี่
อ่าครับตีคู่กันมาเลยนะครับความร้อน
ไปไป
อ่า
เอาแดงแจ๋เลย
นี่ครับ
เผาเลยครับ
ตอนนี้น็อตสองชนิดนะครับ
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยครับ
น็อตสองชนิด แดงเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ
แดงฉานมาก
แดงเหมือนออกมาจากเตาหลอมเลยนะครับ
โอ้แดงนี้ใครไปจับครับ
อ่าลอง ปิดไฟดูครับ
ตามปิด
ดับไฟ
อ่ามาดูใครเย็นเร็วกัน
อ่าลองดูนะครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่มันหลอด แอล อี ดี นี่
เฮ้ย กล้องมันเพี้ยนน่ะมัน
ไม่เดี๋ยวมันก็โฟโต้รันของมันเอง
อ่านะครับ สังเกตที่น็อตไทเทเนียมนะครับ นี่นะครับคือน็อตไทเทเนียมนะครับ
อุ้ยหายไปแล้ว ไหนลองจับดูสิครับ
เย็นเร็วกว่านะครับ จับทำไมล่ะครับมันก็ร้อนอยู่นะ
มันคือน็อต
ไงต่อครับช่าง
อ้าวต่อไปนะครับ เราก็จะจับดู
อุ้ย
อืมเราจะเอา
ดับเองเลยครับไอ้อย่างเงี้ย
หนังติดน็อตเลยเลย
อืมกลิ่นเบคอนมาเลย
เป็นไทเทเนียมได้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ แต่เห็นได้ชัดเลยว่า เมื่อเป่าให้ ร้อน นะครับเหมือนกันทั้งคู่ สังเกตว่าน็อตไทเทเนียม จะเย็นเร็วกว่านะครับ พอสมควร นะครับ ลองทดสอบได้นะครับ ใครมีน็อตไทเทเนียมที่บ้านนะครับลองเทียบกันกับน็อตสแตนเลส อ่าลองดูนะครับน็อตเลสน็อตแท้น็อตเทียมเป็นไงครับ ลองดูเลย
เลดจะหนักกว่าไทเทเนียมนะครับ
อ่า เอาไว้คลิปวิดีโอหน้าเราจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่า น็อตไท